ปาด
ป้าดกันหัวจังสิปีหน้ากูชอบเป็นเรื่องตลกเด้อ
ที่เป็นหยัง
กูจิถอดวิกออกเป็นพระเอกนี่แหละ
โอ้สิเป็นพระเอก
ภาษาพระเอกร่ำก็ไม่ได้ร่ำพ่อก่อนภาษาลองกลุ่มทองพ่อสองสามก่อนก็ได้เป็นพระเอกเลย
เอาปาดลาคือเหตุคักแท้
ฮะ
คือเหตุคักแท้ครับแค้นหยังในใจมีหยังในใจบ่เนี่ย
อ้าวกูเป็นตลกเอ็มโซลมโซตาย
เออ
ค่าโตกันยังมาแต่หลายกว่ามูอยู่แต่มามันก็ถูกกว่ามูเด็กเอง
มีมันเป็นหยังจังถูกหูบ่
เป็นอย่างไรคะ
เอามึงก็งวดส้นงวดเนาะ มึงก็ทุกข์นั่นแล้วเอ้าเดี๋ยวมันสิสวยเตยเดี๋ยวพี่น้องคนสิห้ำก่อนมันสิบ่ได้เตย
กันย้อนละเว้ย
แต่ย้อนหยัง
มือขึ้นคนนักเอกพระเอกผู้อื่นคนพากันแมกมาไล่เนาะ
เป็นหยังบัด
เอากูถือช็อตกูถือเช็คเล่นขึ้น
เช็ค ถือเช็คเช็คแบบใดเช็คเงินสดนี่ติ
เอาสี่พันนะงวดชนงวดมาถึงแล้วนะ
อ่ะพวกบอเลนเสียสั่งบ่พ่อพี่น้องครับสุดท้ายไปสายไปฤดูกาลกันในก็แล้วแต่ฝากไว้กับพี่กับน้องแต่สิ่งใดมันดีมันงามสิ่งใดบ่ดีบ่งามส่งกลับขึ้นมาลูกเต่าลูกหลานที่นำไปปรับปรุงแก้ไขสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เด้อพี่น้องครับหมอลำบันแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามฝากพี่ฝากน้องเฮาให้กำลังใจลูกเต่าบ่ว่าสิเป็นศิลปินทุกๆชีวิตจังใดก็แล้วแต่หวังใจเป็นอย่างยิ่งโอกาสหน้าโอกาสต่อๆไปพี่น้องยังสิให้ความมาความแพงแห่งใจผลงานการแสดงในฤดูกาลปีแรกผิดพลาดประการใด
จ้ะ จ้ะ
มือสิบนิ้วของศิลปินทุกๆชีวิตบนเวทีขอกราบประทานอภัยพี่น้องแฟนๆครับบ่บดีอย่าให้เป็นบาปบ่คำหยาบอย่าให้เป็นกรรมเด้อพี่น้องนะครับถือว่าเป็นการแสดงมอบความสุขให้กับพี่น้องทุกๆท่านสำหรับมื้อนี้คอนเสิร์ตปิดฤดูกาลอยากให้พี่น้องเฮาได้ม่วนได้ซื่นนะครับและกับพี่น้องเฮามื้อแลงรุ่นรับโชครุ่นรับรางวัลใหญ่ให้พี่น้องโชคดีมีใจทุกทุกท่านครับอาวสานลงแล้วการล่ำสิได้จากเด้บัดนี้พี่น้องสิได้พาหมู่เจ้าลงป่าโบลปังนิทานอาวสานลงสิอวยขึ้นเมื่อบานมีงานหนางานหลังสิมาใหม่ขอฝากไปในใจถือว่าเป็นลูกเต่าพ่อได้เก่าห่วมเพื่อนเต้ยทรงไทยกับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์เสียงทรงไทยดังๆพี่น้อง
ค่ะ
โชคดีเด้อพี่ใหญ่มาดเข้มเข็มกระมวลชัยเชิญค่ะ วันพี่น้องวัน
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง เต้ยส่วนสุดท้าย นอนางนอนางเสียงคนน้องเขาแซวกันมวนเสียงคนน้องเขาแซวกันมวนก็บอกก็เกินหาเจอแต่น้องเห็นแต่น้องเขาโตข้ากันตามแต่พันทางบาปที่ลุกที่นี่ลุกที่มันสำคัญเอาแก่ในสายเส้นสุดอยู่ของโซ่จากมาพี่ส่วนมาพี่จนที่ท้อธรรมนางมาหันหัวใจให้เราในตัวเราเพียงเขาเอาคำขวัญของสังขออย่าพังประมาทงานหักคนนี้แต่ว่าพี่มาคิดที่ตัวเนี้ยถ้าจีเป็น จะต้องจับประคองใจไว้เฮ้ยมาว่าเหลือใจผมจึงเสียงสะอื่นจากกายไว้พรให้สมไปขอแต่ได้ฝากสมนางความเดือดเท่าเท่าถูกที่ใจจงบาน นวลกลางเมื่อรักนางสมดังใจ จงสดใสตามรักไม่เถิดเอ่ยที่เสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังนั้นตามเจยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องรำพัน สุดจาบ้านเพื่อเห็นเขานั่งผูกคอต่อแขนโอ้น้อแฟนคงถึงแฟนสุดดื่มรู้ไหมน้อว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแทนคำที่อยู่เสียงเขาว่าไม่เออควันเอ้ยเหมือนคำย้ายว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังที่เขาลังให้การตาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำตาหลังให้นาง จงเป็นสุขเถิดจงสุขีเถิดนาง คอยมาก็กันจะตื่นมาคอยมาก็กันจะตื่นเยอะจะต้องมาไปหัวใจเต้น
พวงมาลัยยักษ์
ที่ได้คือแต่ละผิดหวังมีพัดย้อนเวหาหากคนมามีใดถึงจังไหนกันจะทวงทดกันบอกว่าอันก็รวมทั้งรถเสียที่ตัวทั้งตัวของผู้เดียวตั้งตัวเดียวแห่งเดียวอับจากเขาก็มาเกลัง เอาเนื้อตัวเพียงตัวเพียงข้างอายเอาเนื้อตัวเพียงตัวเพียงข้างอายนั่นเป็นหกที่มาหกตัวพันเสียงอ่อนนจากพี่ก็ติดกว่าที่ก็ช่วยป่วยเสียงมาตอนโชคดีนะมาบอนกูระมอนที่เธอวางขอให้รักของน้องจงจีรังเสียงจากผู้ผิดหวังสะอื้นสั่งจงฟัง เจ้าสุขีทุกวันนี้นี้ต้องรับทวงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกว้างเป็นสักขีว่าผู้แพ้รักยังตระหนักด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้บุญไม่มีขอนี้จากไปเด้น้องน้อยเป็นน้อยก็พานเด้น้องน้อยเป็นน้อยก็พานแต่ก็พันเป็นแถวความจำละเพียงมาแต่เดินมันความตรงลงแต่บ่มีไผก็รักกันผู้น้องเพศเพิ่นบ่แลเว้ยหน้าตาย ขอบคุณมาลัยออนไลน์ทุกทุกพวงครับ
เหมียวรัชดาพรนางยักษ์ของเฮาสู่มาเบิดปีไปลาเจ้า เอาแห่พอเวทแห่พอเวทพอ สู้เขาไอ้สู้เขา โอ้แม่ คิดฮอดกันแน่เด้อมันมันปังปังเด้อ เสียงเพลงมาลูก เอาขอเสียงส่งท้ายเนี่ยพี่น้อง มวนน้ำกันเด้อคิดฮอดกันเด้อ ก็เบิดเพลงจะดีจาก รำรองเด้น้องนา ฟังอยู่บนต้นแก่ เป็นดังรอยจารึก น้ำมันก็เคยเป็นแดง จากคนที่เคยเป็นแฟนอีกคนแทนไปแต่หัวทำ ฝากรอยแล้วเธอก็ลา สัญญาว่าจะไม่ไป งอน สักวันจะย้อนมารวมใจ ที่รอหายเจ้าไปไม่ลา สุขใจทาละไม่หาละยังไงทาละไม่หาลอยที่ให้หวานใจลอยซ้อนจะไม่เจ็บเจ้าน้ำนาเศร้าเดือไม่เล็บจะมาตำอยู่ในใจไม่เล็บจะมาตำอยู่ในใจสายตะมองยังได้คิดไประยะ ไอ้คิดถึงวันเหตุการณ์วันนั้นยังจำแอบดมแก้มงามน้องยังจำเป็นเงา สองยิ้มสองแย้มกับแฟนพระจันทร์สั่งสอนสองแก้มเจ้าแดงก้อนตาก็ทำเป็นงอนที่ยังคอยอ่อนอ่อนงอขอความเห็นใจ ว่าเจ้าให้โปรดก็ยังมาดูแล เก็บตำแหน่งรอยเล็บที่เก็บเสียจนเลือดไหลที่บอกพี่ทองก็เพราะรักกัน ใจต้องทำแขนลายแล้วเอาผ้า พันแผล ยืมใส่คาเล่นะตัวนี้เด้อ มันเป็นหมอลำลืมได้ไงใจมันคือหมอลำลืมได้ไงถึงจะรู้ที่ใดแต่ทางไอ้บ่ลืมให้เธอซึมซึมอยู่คนเดียวให้เธอซึมซึมอยู่คนเดียวหัวใจเดียวก็หาก็ยังอึดอา เจ้าจากที่ไปแล้วไปจะรอยเล็บแผลเอานี่นะหรือที่ถือมาแทนหัวใจ ไปอยู่ไกลตาของเธออีกชายคนใหม่ แม้เป็นทางใจฝากไปใจหลายคน รอยเล็บที่จำจารึกในความรู้สึกที่ยังสับสน อยากให้เจ้ากลับมาปิด ให้มายิ้มสามรอยก่อน จะได้รู้ที่ใจคน ทุกวันที่ทนอยู่กับรอยแผลเป็น ขอเสียงบนเวทีนะ มันเห็นแล้วเป็นห้อยเขาแจกมันเห็นแล้วเป็นห้อยเขาแจกมันแสดงใจเต้นคิดถึงที่ระลึกจากเจ้าผู้หนึ่งแต่เอาดวงใจที่จำได้หัวใจที่ปวดให้ทบทวนแล้วหันขึ้นมาเก่า รอยเล็บบางเบา ที่ใจ อาย รอยท่าลินี่ กินหอดเด้อ
จะไหวไหม ลุกไม่ไหวแล้วยกได้ไม่ไหวแล้ว
ตกหาลูกไอ้มีผู้แล้ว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 แต่เลยเก็บเอาไว้ว่าเศร้าเราก็มาผู้น้องยังโดอยู่ข้างแม่เด้อ ถ้าลืมน้องไปสัญญาและเธอบ่เห็น บ่เห็น ขอบคุณที่ลงกำลังใจที่พอใจ
ตามหาไอ้พวกงานก็บ่เห็นตั้งใจเย็นๆก็ยังบ่เห็น แม่ไปถ่ายรูปแล้ว ใจหลาย เที่ยวไป ก็ยังตามหาบ่พอ เจ็บใจแท้ๆ รอ มาพอ อายบอกให้น้องอยู่ข้าง นักกันอยู่ข้างใส่เด้อนักกันอยู่ข้างใส่เด้อไปมาเด้ออยู่ข้างเด็ก
อะไร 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 อะไร
โอ้ขาลูกไอ้นี่คู่แล้ว คู่แล้วคู่แล้วคู่แล้วก็เลยไปโดยว่าเขาให้เรากลับมา น้องเอโดอยู่ข้างในเด้อ จะลืมน้องไปสัญญากับเธอบ่เห็น บ่เห็น อาย
เร็วเดี๋ยวพี่ไปนะ ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจกันแล้วกันครับพี่น้องครับ
ไปนะ
เป็นยังล่ะสู เมื่อพบทางตันอย่าดันทุรังเลยนะย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดี หัวใจพี่คอยติดตามเธอทุกนาทีดูข่าวคนดีพี่นี้ก็เป็นทุกข์ใจ ผู้ชายคนนั้นปัจจัยจากไปแน่นอนถึงเธออ้อนวอนก็คงไม่ย้อนคืนมาเส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกล ได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผมขอบคุณครับ
เอ็มเสียหูวะลูก
เห็นที่ท่าว่าเธอของเขาสิมีเขาไปสร้างเห็นที่ท่าว่าเธอของเขาสิมีเขาไปสร้างกำลังเป็นคู่หักหันตักใส่กันเขาผู้นั้นหนีไม่ใจสองตกเป็นรองแน่นอนคือเจ้าตกเป็นเป้าให้เขาเยี่ยมเขายำคนคือน้ำในใจเอาใจตั้งตารอพี่นี้ยังรอถึงเธอจะเคยทำลายทิ้งรอยเท้าให้ห่างใจความใจลับลายอมรับว่าเคยโกรธกันและแค้นกันดาก่อนเจ้าจากลาด้วยกันที่หัวใจ แอบมองเห็นเธอแล้วโดนเขาหลอกความช้ำความชอบก็เกิดจากความห่วงใย เห็นเธอเป็นคงต้องแค้นก็ลืมลงไปเห็นเธอโชคร้ายไม่คิดทำลายสวรรค์นา ยังเหลือบ้างความสงสารนั้นเห็นเจ้าเสียทางเหลือบ้างแต่ความสงสารนั้นเห็นเจ้าเสียทางภาวนาเสมอว่าถือแขนก็ลังมีเธอตั้งใจห่วงคนดี ปัญหามีขึ้นทางแก่ก่อนต้องแก่สิก็เป็นคนซอยถึงมีห้อยดังแขวนอาสาให้สวงหายเมื่อเขาทำลายอย่ามัวเสียใจเลยนะ ย้อนมาเคียงข้างมีคนที่คอยรักคืนเมื่อเขาให้เป็นสำรองว่าน้องอย่าฝืนที่เตรียมใจยืนรอคอยน้องคืนอ้อมใจ เอ้า เตรียมใจซอยหาทางแก่เตรียมใจละซอยหาทางแก่เตรียมผ้าแพร่เตรียมเนื้อมนต์พอน้องคนจนเตรียมรับรับน้องเตรียมมองเช็ดน้ำตาเสียเวลาก่อนเข้ามามามาผูกรักของเราตรงใหม่พี่เตรียมหัวใจ อภัย น้อง ขอบคุณสะใภ้นะครับขอบคุณรางวัลสะใภ้นะครับ
ม้วนต่อค่ะ ส่งท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฉันคอยฉันคอยดูไหนฉันคอยดูฟางคนหลังเขาคอยตะวันลอยจะลับเขาไพรสแลนนกน้อยเพียงหูยามเย็นท้องฟ้าเป็นมองเห็นเห็นสีครามตาลอยคอยแฟนอยู่ต่างแดนแสนปวดหัวใจ จึงไปลงไหลพบสาวเป็นในสยามอุ่นน้อยพอคอยทุกช่วงยามฟ้าสีครามเมื่อยามเย็นเป็นใจลอยลอย สาวคอยเห็นสีลอยคอยบอกเป็นเมียที่นี้จะนอนหวนขอบอนอเสียงพอดอคอยใช้ที่ฉันตกใจบางวันว่าไม่ใช่ว่าอื่นจะเดินหรือว่าจะนั่งเมื่อที่สั่งมาถึงหัวใจนี่น้องถึงคนเป็นเมื่ออยากเห็นจะไปหาก็อายไอ้บ้านแล้วยังไม่ตายไม่เห็นอะไรคนหลังเขาคอย เริ่มจะคอยสงสารบัดนี้เปรียบใจฝันที่บ่มีเปรียบทั้งคนเมื่อทั้งหมดไม่จังเมือจังยามยังถามหัวใจว่าคือหญิงคือเขาคนเรามองดูต่างด่านความทรมานนี่คือการรอคอยที่จากน้องไปถึงไกลกว่าน้องสักหน่อยที่บ้างแล้วคนลังคอยใจเริ่มน้อยแทบขาดตอนดอน ถ้าหากจะคิดนอกใจจะรักสาวใจคิดไว้ในใจสังหรณ์ทิ้งคนล้างเขาเพ้อยามนอนเขาอาวรณ์ลมเราเหมือนไฟเผาสวงห่วงการตาคนคอยอยู่หลัง ห่วงเขาบ้างจะคิดคำลวงคนเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วงเดี๋ยวรักล้นสวงห่วงเขาบ้าง
อย่าหายอย่าอย่าหายอ้าว
เป็นปีเป็นเดือนก็ทักอ่ะเป็นปีเป็นเดือนก็ถาคำสัญญายังยังคุกเข่าเมื่อจะเผาลงเรือก็อายอ่ะสายตาจะลงว่าแลแพ้มาถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงบอกตับตัวว่าสวยงามสมมือเห็นใจบอกคือเออเด็กเจ้า
เจ้าเจ้า
โอ้ยได้น้ำมูอยู่ตัวนี้แหม่
น้องติ๋มเราเงินค่ะ น้องติ๋มอย่าลืมใช้งวดชนงวดช่วยพี่ด้วยนะคะ
ไอ้ นี่นะไอ้ ฝากดวงใจเจ้ากลอนกีบทานตะวันมอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคพบกับรักที่แสนรอง ใจพี่ทั้งสี่ห้องจะมามองเนื้อทองลืมโปรดเข้าใจพี่ไปช่วยงานไม่ได้ เพราะพี่อายอายเมื่อไปแล้วสิแขกมาในงานก็คงรู้ดีที่มี กลัวน้ำตาไหลซึมเป็นเสด็จเมื่อเจอดอกไม้ ไกลกันแล้วผมมองมีแววรักมาไม่แสนอะไรก็ได้แต่ห้องร้องไห้เสียอ่อนผลเกิดย้อนอดีตเก่าก็เห็นเป็นเจ้าสงสารลงโอ้โหเรียกคนทางลางเลือนแล้วเมื่อน้องเจ้าจากไป ปวดหัวใจเมื่อใจกลับมาทุกทีไม่นานน้องเขาต้องขอแม่คนดีว่าเป็นของพี่เถิดนะน้องเยาเศร้าก็แสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาเปรียบเขากันเรือโดดโกงสุขีรักน้อรักผูกพันน้อคนดีเมื่อน้องพี่ก็ยีใจที่แลกรักทานตะวันจะอยู่ในทาน ตะวัน อันคำอ่อนเพราะเขามีความใจเจ้าก็เปลี่ยนเพราะแม่อายไอ้สิ่งน้องเหนือแม่แก้มเลือกของเจ้ากับเขาเอาแต่นั่งจนสุขอย่ามีน้องเหนือเป็นของอายแต่ยังมีพ่อแม่ในใจเป็นแผลกันยังมีบนจนละพ่อแม่คิดไปแม่นางน้องถามน้องตอนไหนแม่นางน้องถามน้องตอนไหนว่าเป็นเป็นแฟนกันมีว่า แต่งสา ที่คนไทย